สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องวันนี้สิพา มาหา แนวอยู่แนวกินยามมื้อเช้า เข้าป่า หาเก็บผักกูดพะนะได้ยินข่าวว่าแถวนี้ผักกูดหลายน้ำห้วยน้ำ ไอ้ หนองนี่ว่าซั่นเลยสิลง มาเบิ่งอุ้ยโธ่ทางนะ ทางใดล่ะ มองใด
ลงไปเรื่อยๆ
ทางลงไปนี่มีรถลงมาเสียเด้นี่ ถ้ารถลงรถเฮาลงมาฮอดนี่คือเรียบร้อยเลย ถึงว่าล่ะ มีสะพาน ผม ขัว เฮ้ย มองได้มันไหล น้ำไหลเป็นตามีปลาดีตัวนี้ นี่ก็เป็น ให้กับพวกเขาเจ้า นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า ผักกูด เกิดอยู่น้ำ ข้างห้วย มา แต่ว่ามันสิมี คือกันคือเฟื่อนด้วยบัดนี้ แยกบ่ออกนี่ เรียบร้อยเลยเมาว่าซั่นเด้ ไปกองย้อนเราบ่ ไปกองมองได้เฮา ข้ามน้ำข้ามห้วย น้ำเย็นน้ำใสไหลเย็นยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ลุกแต่เช้าขณะนี้เวลา6 โมงเช้ากว่าเนี่ย ข้ามหม้องใด เขาจะใส่หม้อง ใส่เกียร์ไหนจังใส่ลอยฟ้า ใส่หม้องลอยฟ้าพี่น้อง ไปข้ามผ้าข้ามไปทีละ นี่ดีครับครับ นี่วะ โอ้ครับ นี่ข้างหลัง ไหลอยู่ โอ้น้ำเย็นคัก แต่บังเอิญเป็นคนบ่ถือกันกับน้ำบัด ถือน้ำไหลเปียกน้ำมันรด อย่าพาหมื่นเด้อ ไป เอาอะไรวะ ไปมองได้อีกไปมองมันเอาไง ทางนี้ก็มีนะ โอ้เสียงน้ำไหลไหม โอ้ดูน้ำ ไป ลงห้อง <laughs> วิธีการใส่มองทางนี้ได้ใส่มองลอยฟ้า <laughs> โอ้โอ้โอ้ เออผู้ใบผู้ใหญ่อยู่เด่น โอ้น้ำใสๆ นี่บ่ ตัวหน้าตัวนี้เด้ โอ้ลงมาหอดกลางเดินกลางป่าแล้ววะ เอาเก็บสักพักหนึ่งก็ดี ไปเฮ็ดแนวกินสู่กิน เขายังค่อยไปพ้อกันตอนเฮ็ดแนวกินพี่น้อง เขามีแล้ว นี่ผักกูดเขาได้มา พอกินอยู่ วันนี้มาถึง ตอน ประกอบอาหาร คือใส่ใน กาว่าจะกินเลย นี่มาใส่แล้ว ใส่เข้าไปก่อน เตรียมตัวทา ใส่ลงไป ส่วนความอร่อยอยู่ แถวนี้แหละ ทอดให้มัน กรอบๆหอมๆแล้วก่อน เอามาเอาไป ได้จานหนึ่งพอดี สวัสดีครับพี่น้องมาบ่นี้เรียบร้อยแล้ว ซุปมึงนี่คือผัดผักกูดที่ไปหามาเมื่อเช้านี่ กับนี่คือ น้ำพริกกากหมู ส่งมาจากสั่งตรงมาจากสุพรรณเลยนี่เมืองสุพรรณนี่จอยมินิมาร์ทเลยนี่ สนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเอ้ย หาที่ว่าเขาเฮ็ดให้มาบัดนี้เขามากินข้าวนำกัน กินข้าวนำกันแซ่บๆจวดๆ สต็อปไปก่อน นะเห็นหนาว มาพี่น้องมานี่ทำกันกินครับผม กินข้าวเช้าสิได้ไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กินนำกัน ทั้งเปลี่ยนกันไทยทั้งเปลี่ยนกันในนี่นะ มือของเจ้า กับ ผัดผักกูด กับ น้ำพริกกากหมูจอยมินิมาร์ท เขาเจ้าจัดส่งมาให้จากเมืองสุพรรณพี่น้องคือว่าสิมาฮอดชาติการกับสองมื้อพอดี น้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดไว้ตั้งแต่ เมื่อวาน เหลือ ครับ มาพี่น้องแซ่บแซ่บ ชอบไหม กินกับข้าวเจ้า แม่งมันเนี่ยก็ตื่นมาเช้าตามเนี่ย บินอวนอวนหนาดังนี่ อย่าลืมแคบหมู แคบหมูจอยมินิมาร์ท กรอบกรอบ ยังกรอบ ยำกลมกำกำเนี่ย โอ้ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวงวดหน้า หาคลิป ใหม่ๆมาให้เบิ่งอีก สำหรับวันนี้ขออิ่มแล้ว จะไปเฮ็ดงานแล้วก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ